โอ้ยโอ้ยมาได้ติดไม้ทุกเมย์เลย โอ้ยโอ้ย
อ้ายขึ้นเหลาตัวเลย
อย่า
ไหวหัวดีนี่
ยังไงเด้งโอ้ย
อ้ายตัวเลยเปล่นเลยมาไปปรับกลางไอ้จะละกะอ้าย
ทอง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  โอ้ยโอ้ย เย็บเย็บเย็บ
ครับเจ็บก่อนดิ
ไอ้ย่าไอ้ย่าเทง
ไอ้เส้นจะดูจริงเลย
โอ้ยโอ้ยไอ้เด้งเทงโอ้ย
ที่นู้นที่ร้านนี่
โอ้ยโอ้ยไอ้โตเลยทองไม้ทองไม้
โอ้โหครับคู่นี้ดูเดือดมากเลย
หนูจังเดียวกันเจียเด้งจัง
เอาแต่นี่มันดูได้เอาที่ก้อนทุกท่อ
ไอ้ย่า นักไอ้เมฆข้าขีก็ได้นะ
โทรศัพท์เข้าโทรศัพท์เข้าเนี่ย โทรศัพท์เข้าเนี่ยเบื่อไม่รับ
ตัดตัดตัดเลยตัดเลย
ตอนนี้
ไอ้อาทิตย์ใต้ดีไอ้อาทิตย์ตัวเดียว
ร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ไอ้ยะ
โอ้ยผมแล้ว
ได้ดี ลองได้ดี
ได้ดีไอ้อาทิตย์
คู่นี้ไม่ดูเดือดไม่เท่าคู่ไหนนะครับ นั่นไปแล้ว
นี่สิอาจารย์ประเดิมเลยนี่นะ
นั่นนั่นใช่แล้ว
สิอาจารย์ประเดิมเลย
ดูว่าบอลก็อย่างนั้นนะดูว่าท่องดีกว่าครับ
หัวตรงก็คือวางบนว่าเวลา
ช่วยจังดอกไอ้ไอ้ไอ้ยกโทษเดียว ถ้าไม่ติดบิ๊กจัง
สั่งได้เลยเวลานี้เดี๋ยว มึงนี่แม่นก็บื้อมากที่ว่าเยอะไหม
ครับ
เออเดี๋ยวแต่อยากโทษกูนี่แต่เดียวกลัว ได้เด้งไม่โทษลุงมัน
เจ็บไม่เมงลงไปอะไรตายเลย
เป็นจังว่าเป็นเป็นจังมันมีก็
เล่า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 
เหยียดแม่กุ้มอยู่ไม่ได้โทษดอกกัน
เล่า เล่าเล่าเล่าดอกกัน
โอ้ยโน่นอีโทษไม่โทษ
โอ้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 เลี้ยงกันไป เลี้ยงด้วยจัง เลี้ยงกันด้วยจัง
หัวนี่ป่าจุนได้แหละพี่เก่งกาตัวตัว เก่งกา
นั่น
บ่โยเก่งจังหัวนี่ก็บ่ใจเล่นเลย โอ้ยเล่นเล่นนะไม่ได้เล่นนะไม่ได้ คลิปนี้ไปที่กดติดตาม เราไปกินเจียนนี่ครับ ว่างวันนี้
นี่ถ้าว่ามีลูกวัวเหมือนเลื่อนกันเถอะนะ
ไม่เราว่างท้องแล้วก็เราเคียงเลยครับพวกเราว่างท้องแล้วเคียงเลยเพราะว่าเราไม่พาไปจูในบอล
ได้ ได้ดอกกัน ไอ้ เจ้า
ไม่เอาครับไม่จูครับไม่คุยครับ
ไอ้ตัง อ่ะ
แต่อย่าลืมซับตะไคร้ครับผม
ไอ้ นี่บ่าวต้องให้ตักรวยเลยนี่จ้าตัวเดียว
เราไม่ชู้ครับวัวเราผักเที่ยงทีเดียวครับ วัวเราชู้นี่
ให้กลงไอ้หนิงไงนะใต้กลงไอ้หนิง
มาเตือ
ไม่โอ้กันเลยมั้ง นะ
เออเนี่ย
อ้าย
นิ่งมานั่นนี่
เนี่ยแบบว่าอ้วนบอกเลยทุกคนมันเป็นไปเองนะ
เป็นไหน
คนลงแน่นอนนะดู
เวียนนั่นบ้าไปเลย
ได้เหนือมั้ยเดี๋ยวดู
กี่นาที
มันแล้วมาต่างกูรอบนี้รอบที่เลี้ยวพวกบ้างพวกบ้างบ้างอยู่มั่วนี่
กี่นาทีนี่
สิบ
สิบเลย ยังลุยก่อนจะเอาสามสิบนี่ นี่ยกนี่ตาโทกูกูมึงยิงให้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยว
ป้าอย่าป้าอย่าอย่าครับ ไอเด็กทอดตั้ง อ้อย
ไอ้เด้งไม่ตัวยากเลยนี่
มันแม่เราเล่าเลยวันนี้
เล่าเล่าถึงถูกถูกโตแม่เด็กเดียวปวดเลือดยิบยังไง เอา
ไอ้แดงวัวนี่อย่างนี้ยังไม่รู้
มาไหม
เออ
ทุ่งยาวนะ
ก็อย่างนี้จังวัวนี่
นี่เล็กห้างเล็กแค่กันมากกว่าป้าถั่ว
วัวแดงเนี่ยวะ
มันเลยว่าเนี่ยว่าเล็กว่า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 
ไอ้ยก
เบอร์หนึ่ง
มากไหม
เบอร์หนึ่ง
ฮะ
เบอร์
เบิ้งเลย
ไอ้ยกมันเก่งนี่
เป็นเบอร์เลยไอ้เมื่อมันยาว
มันแข้งเลยยกนี่ไอ้ยามันแข้ง ไอ้แข้งไม่แข้งไม่ยู่นี่แบบนั้น
เป็นเบอร์เลยวันนี้
ว่าได้ก็มันเก่งไงน้อง
แข้งเลยถึงที่กันนั่นนี่ ไอ้ไอ้โอ้ไอ้ ตาอย่าบอกนะไม่ติดโดน
ติด
ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้
ไอ้
ไอ้เด็กนี่
ติดเหยียดไม่รู้ยังจน
ติดเมมเที่ยวจังโดน โยเดียนเดี๋ยวของวังกูเที่ยวของกูทุกโซ่ ของกู
ทุกเมนไอ้เนี่ยนู้นกวางอดีตา
เดี๋ยวนั่งไม่ได้กองกู
ของกู ของกูข้าเหมือนกัน มาเชียร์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 เลย
วัวนี่วัวนี่ว่างไอ้ดีนะตัวแดงตื้อไอ้ดีนะแดงยันอะไรแต่เดียน ผมเละแล้วมาวัวเวียนอยู่ปะเนียน ต้มกับเมนแต่เดียน
ไอ้แดงสุดดีจังเลยนี่สุดเลยนี่
แล้วก่อนก้อนเลยดีแล้วก่อนก้อนเลยนะใช่เหรอจริงวะ
เอ้ยมันอยู่ที่ดอนเนี่ยมันอยู่ที่ดอน
ตื้อเข้าตื้อเข้า
ก็ดีจังเลยนี่จะลาดจังเลยเด้
พวกเนี่ยว่ามึงไปดูไปว่าลูกวัวเพื่อนมึงว่าไม่ยุ่นตี เล่าเล่าว่ะเพื่อนเล่าเล่า
ไม่ได้โทษดอกไม่ได้โทษดอกนะ
แม่งจับไปกู
โอ้ย ไอ้เด็กไหวว่าดีจัง เมมดอกเอ้ยแบบปกติยกขาผ่าลมมัน
อืมกัดไอ้ไอ้นุ่นกัดไอ้นุ่นกัดใจเราว่า นุ่นไม่ได้ท่อ กูเสียว่อมมากลองปานแต่เดียวนี้
บ้าเวียนดีจังไอ้เด็กมันนี่
เสียกลองปานเนี่ยเดี๋ยวผมก็ว่อมมันที่เราตึง
ไม่เหลวอ่ะ เที่ยวที่โตจังนี่เล่งเลยมันนี่ อ้ายเล่น
แต่งเก่งแรงนะ
โอ้ย
เฉียกใหญ่ถึงเม็ดเฉียกใหญ่ถึงปล่อยเฉียกเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตกหย่อนหย่อนหน่อยหน่อยหย่อนหน่อยหน่อย พิตาละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับแล้ว
เดี๋ยว เอาตกเลย
วันนี้คนถือว่าฝีมือทั้งคู่นะครับ มาจากอาจารย์พระเดิมทั้งนั้นนะ
มือคือของคว้างครับ
รู้จักบ้านของขวางไหมครับ
เบอร์นึงหวังว่า
ที่
คนคนได้
ที่
นึกแบบว่า
เบอร์นึงหวังว่า
ที่พ่อบุญส่งอยู่ไหม โอ้
คนคนได้เบอร์นึงหวังว่า
ทำจำไม่ได้
แม่มาใต้ที่ที่ไหนกันนั้น
ไอ้ย่ารถเร็วคนก็หัวเร็วกันจำ จำล้าวันนี้ต้อง
โลถึงเรียนเหมือน
ตอนนี้เจ๊ใหม่มาแล้วก็ดูเจ๊ใหม่ทิ้งก่อนครับโอ้ยมาแล้ว
รถเร็ว
ไม่มันถึงเอกัน
ไม่ไม่กลัวไม่เอาป้ามันจะได้ดี
แต่ไม่เจ็ดเรื่องเพื่อ
นี่เลย
คนก็คนก็ดูคน
จนดียังแดงมีไหม
ไอ้ย่าโยแต่แดงแล้วโนดไม่ดีแล้ว
มาไม่แดงจนเป็นพวก
แล้วก็พูดแล้วก็ตัวนี่
นี่ว่าไงดีแต่เดี๋ยวพอแดงผ้าตึงกันมาบอก
โนดไม่ดีแล้ว
นี่กูตายกับกลองนี่ตอนตื้อกลองเลือดเวียนนี่ ตายตื้อกลอง
เวียนเวียนแต่นี่ โลดนั่นว่างจากที่ไหน
อ้ายขึ้นเหลาตัวเลย
อย่า
ไหวหัวดีนี่
ยังไงเด้งอ้าย
อ้ายตัวเลยเปล่นแล้วมาไปปรับกลางไอ้จะละกะอ้าย
เตะตายโดน
อย่าแม่งติดเลยมือดอก อย่าแม่งดอกกันเต็มเต็มเลยเด้อ
อืม
พอปลัดตึง
ดังดังปึ๊ดเสียงดังปึ๊ดเลย
บายเด้งดีจังวันนี้
อ่าดีนานแล้วมึงมาเล่นวันนี้วันนี้นี่
ป้าตู้ตุก
ไม่วันนี้มันคุด
ว้าวป้าวางหมอนวางไรตุกวางแล้ววันนี้ป้าเลยนี่ ทำจนอยู่แบบนี้
เดี๋ยวเที่ยวกูเที่ยวกูเที่ยวทุกโทนี่เที่ยวไอ้ยกโท
พี่ไม่ซื้อ
เออเที่ยวเที่ยวไอ้เด็กเที่ยวไอ้ยก
โอเค
อ้าย
เปลี่ยนมือถือก็สองไหมครับ ไปแล้วไปแล้ว
ต้อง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 
เหมือนมันเว้นไม่ได้ผมบอกตายไอ้นี่
โอ้ย
ได้
โอ้ยโอ้ย
ก้มไปหลังตัวพี่นั่นนี่ ฮะ
อย่านักเองกันเกี่ยวเขาเยอะ
ติดติด
ไปแจ็คจุด
ไอ้อยากไว้ติดน้ำบิด
หัวนี่ดิ
บิดเอาหัวคนนี่ ไปแล้วไปแล้ว ติดปีเลยมันใต้
เป็นมวยจังหมดคน
เออ
ต้องอย่างอู้นะไอ้แดงก็ ก่อนก่อน
บิดเอ็มมังหัวใต้ติดปีเอ็มตุกดอกตุกชุด ฝากติดตามและกด subscribe ให้ด้วยนะครับผม
ก่อนก่อนตรงอันนี้มันขี้กล้านตัวแดงนั่นลูกเกินก่อน
ไม่มันเท่าคู่นี้ก็มันเท่า
โคตรไม่ดีเลย
นี่กูตายกับกลองนี่ตอนตื้อกลองเดือนเวียนนี้ ตายตื้อกลอง
เวียนเวียนแต่นี่
อ้ายขึ้นเหลาตัวเลย
อย่า
ไหวหัวดีนี่
จังไอ้เด้งอ้อย
อ้ายตัวเลยเปล่นเลยมาไปปรับกลางไอ้จะละกะอ้าย
เตะตายตรงนั้น
อย่าแม่งติดเลยมือดอก อย่าแม่งดอกกันเต็มเต็มเลยเด้อ
อืม
พอปลัดตึง
ดังดังปึ๊ดเสียงดังปึ๊ดเลย
บายเด้งดีจังวันนี้
อ่าดีนั่นแล้วมึงมาไงมาดีวันนี้
ป้าตู้ตุก
ไม่วันนี้มันคือครูด
ว้าวป้าวางบนวางไรตุกวางแล้ววันนี้ป้าเลย ถ้ามันจนอยู่แบบนี้
เด้งเที่ยวเที่ยวกูเที่ยวทุกโตเที่ยวยกโต
พี่ไม่ตื้อ
เออเที่ยวเที่ยวไอ้เด้งเที่ยวยก
โอเค
อ้อย
เปลี่ยนมือถือครบสองไหมครับ
อ้อย
ไปแล้วไปแล้ว
ต้อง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 
เหมือนมันเว้นไม่ได้ผมบอกตายไอ้นี่
อ้อยแม่งนักจังวันนี้
แม่นก็อีว่างกันกี่นาทีเหรอ
หวานสามสิบ
กินไหนที่อ่ะ
สิบห้าว่าเลย
ไปเลยนะ
สิบห้าเลย
เอาอยู่ที่โต
แม่เอ้ยนะ
จังก็ยิงกันจานนึงเอาหัวไปไหม
น่าช่วยช่วยกันแต่เดี๋ยวได้ยินแค่ บ้าเด้งดีจังวันนี้ ให้มันจะได้ใจกันมั้ง
หัวนี่จุนเป็นเจ็บเร่งเป็นไงล่ะอมแรงหนังกูอันนี้นะมั้ย แต่ไม่ใช่ปลาตาแต่ได้อย่างว่าปลาตาลูกนักนี่
มัน
ถ้าบอกปลาตาเนี่ยลูกนักนี่ เล่นลูกนักนี่
ไอ้เด้งเยี่ยมจังวันนี้วันเด็ก
มันติดติดตัวเดียวมันบอกมวนมวนเดียวมวนไปเลย
ก้นก้นจะเยี่ยมต่อเลย
ไอ้แดงตายพิษเลยวะ
อยู่ไหมวะ
จิวมันบวมเลย
อยู่ท้องใช่ไหม
โอ้มันตึกแท่งลูก
โกรธ
เฮ้ย
อย่าทุบตา
ไอ้
พอเราทุบโตตัวเดียว ขึ้นตามปากเลยนี่
รู้ว่าตอนนี้ก็ยันว่างก็คือ เดี๋ยวตายหุ่งเลยอ่ะ นี่ว่าวางใช่มันจุดหมายวันนี้วัน
ไอ้อะ
อืม
ตรงนี้เราว่านักนะวันนี้วางอันที่มาอยู่ที่มันไหนนี่
ลุยว่างอะไรตั้งเป็นที่มายี่สิบตอนนี้ก็ลุยแล้ว
นี่กี่นาทีนี่
สิบเจ็ด
เอาได้ยี่สิบ
อะไรอยู่เนี่ย จำเนื้อ
หัวมันไล่ดอกอะไรมันตุก
มาอย่ายุบไปไหนอยู่ไปในใดอยู่ที่ท่องเที่ยวกันเลย ไอเด็กนักจังมันนี่
ว่า มันได้อยู่แล้วยี่สิบอ่ะ
ก่อนรักเตียนแล้ว
มาเดี๋ยว
วัว
จักวัวนะ
วัวมันจะออกเป็นที่อ่ะ ตัวเล็กแข็งแรงจังน้ำลายปากๆเลยก็ไม่ออกวัน
ไอเด็กมาดีเกินมันนี่
วัวอะไรกินสมบูรณ์มัน
อืม
นี่วัวชนคนใต้ครับ
ถ้ามันกว่าเป็นจังเลย
วัวชนคนใต้ ไม่ได้ครับ วัวชนให้เป็นกีฬานะครับ
เดี๋ยว
ต่อต้านยาเสพติด เวียนลาวอะไรลาวลืมลาวถึงตะมันไม่ปากก็มา เอง เดินเดินมัน เดินไปมันเดินเวียนแล้วมันตะมัน
ไอ้ ไอ้
อ้ายเว้นกลางเว้นกลางยังครับเว้นกลาง
ไอ้ ไอ้ ไอ้ยกใส่ตังใส่ไม่อยู่ ชาดีจังไอ้แดงวันนี้คือพึบเลยกูให้เต็มร้อยเลยวันนี้ ไอ้ยกกูให้ครบเลย ไอ้แดงให้สิบเลย พึบไอ้แดง
ยังอ่อนว่าเลย
ฮะ ไอ้แดงเก๋ว่าเพื่อนเพื่อน
ที่ว่ามาเด้งเออ
ยังอ่อนว่า
อืม
เชื่อมันนั้นเลย
เออเลยเมนู
ไม่ใช่สังกองไปเลือกประเดิมเลยนะมัน เลือกประเดิมอ่ะ
โอ้ยไปรับสมัครเป็นลูกศิษย์อาจารย์มาเดิมอยู่
อาจารย์เด่นนี่นะกลองอย่างไรเว้ยเลยอ่ะ
ขนาดมีค่าตังกันนะ
ไอ้
อ้ายเด็กแล้วอ้ายไปยักก็ไป
ไอ้ ไอ้ ไอ้เรื่องต้อง
อ้าย
หัวมันตรงนี้ไง
อย่าเกี่ยวหัวลืมตรงงั้น สิบเก้าเลยตั้งยี่สิบเลย
นี่ใช่ไหมไม่หัวเต็งลำใหญ่
เล่เล่กันทีทีตรงนี้เที่ยวเที่ยวมันนี่ลงเล่เล่เล่ดีๆกัน
ว่ามันเป็นรับมือ
นั่นน่ะกวาดกันสักทีแล้วพ่อแล้วยี่สิบตัวเดียว นั่นน่ะทำไม่ดีแล้วก็จักได้ตะ โกลนจังเกินนั่น
ไอ้ อยู่แต่ในลูกนี้
ตายล้อมเลย
เออหัวมันนั่นมันตอดกลุ่นไม่ตัน ให้มันออกจากตรงนั้นนะแล้วก็จักกันได้เลย
เนี่ยว่าผม
เอาเถอะ อันนี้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 
ตัวเดียวพออ่า
อย่าจักเก้า
เอา
เอาเอาเอาจักเลย
อืม
อย่าตัดเยอะอย่าอย่าตัดเยอะนะ
ไม่รู้เลยยก
ไอเด็กกับผึ่งขึ้นไอ้ยกกับผึ่งขึ้น
ขึ้นเบื่อกูละไม่กินหญ้าทุกวันกินเราก็ตายเลย
ไหนมันปุ่นนิ่มอ่ะปืน
มากันได้ยกกับขึ้นต่างตัวต่างเม็ดกันวันนี้
หัวนี่มันตั้งจับ
ไอเด็กดีว่าตะกี้
ไอ้ยกเดินไม่รอดด้วย ไอ้ยกเดินไม่รอดดิ เลี้ยงอย่างนั้น
เอากูยอมรับวันนี้กูยอมรับเอากูแพ้มึงวันนี้ วันนี้กูแพ้มึงเอา
หัวนี่บ้างใช่ไหม